สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบเพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไป วันนี้เรามาเฉลยข้อที่ หกสิบห้า กันนะครับข้อที่ หกสิบห้า โจทย์ถามว่าคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มาจากผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลมีจำนวนกี่คนช้อยมีดังนี้กไก่ สามคนขอไข่ห้าคนขอควายเจ็ดคนงองูสิบคนจอจานสิบสองคนข้อนี้ตอบข้อไหนครับ ตัวแทน จาก ผู้บริหารองค์กรองค์การบริหารส่วนตำบลก็คือตัวแทนจากนายกอบตนั่นเองมีกี่คนครับข้อนี้ตอบข้อ ขอไข่นั่นเองห้าคน อธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ตามพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าในหมวดที่หนึ่งนะครับคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาตราหก บัญญัติว่าให้คณะกรรมการคณะหนึ่งเรียกว่า คณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประกอบด้วยวงเล็บหนึ่งนายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีซึ่งนายกรัฐมนตรีมอบหมายเป็นประธาน วงเล็บสองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังปลัดกระทรวงมหาดไทยปลัดกระทรวงการคลังปลัดกระทรวงศึกษาธิการปลัดกระทรวงสาธารณสุขเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาเลขาธิการกพเลขาธิการคณะกรรมการ พัฒนาการ เศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ปัจจุบันนะครับเปลี่ยนชื่อเป็นเลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินั่นเองนะครับ ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณและอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น วงเล็บสาม นะครับซึ่งเป็นคำตอบของข้อนี้นั่นเองก็คือผู้บริหาร ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวนสิบสองคนประกอบด้วยผู้บริหาร องค์การบริหารส่วนจังหวัดสองคน ผู้บริหาร เทศบาลสามคนผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลห้าคน และผู้บริหารกรุงเทพมหานครผู้บริหารเมืองพัทยาหรือผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นที่มีกฎหมายจัดตั้งขึ้นรวม สองคนทั้งนี้ โดยให้ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละประเภท เลือกกันเองตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่นายกรัฐมนตรีกำหนดนะครับก็คืออยู่ในวงเล็บสามนะครับผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสิบสองคนนะครับก็คือ ที่เขาระบุว่าผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็คือนายก อบจนั่นเองก็คือนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสองคนนะครับ ผู้บริหารเทศบาลสามคนก็คือนายกเทศมนตรีสามคนผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบล ห้าคนผู้บริหารกรุงเทพมหานครผู้บริหารเมืองพัทยาหรือผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นที่มีกฎหมายจัดตั้งขึ้นรวมสองคนก็คือผู้บริหารกรุงเทพมหานครก็คือผู้ว่าราชการ กรุงเทพมหานคร ผู้บริหารเมืองพัทยา ก็คือนายกเมืองพัทยานั่นเอง เวลาโจทย์ไปแต่งท่านต้องทำความเข้าใจว่าผู้บริหารคือหมายถึงนายกนะครับ ของผู้บริหารของหน่วยงานนั้นๆนะครับ อบจก็เป็นนายกอบจส่วนเทศบาลก็เป็นนายกเทศมนตรีส่วนผู้บริหารอบตก็เป็นนายกอบตส่วน ผู้บริหารกรุงเทพก็คือผู้ว่าราช ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ผู้บริหารเมืองพัทยาก็คือนายกเมืองพัทยานั่นเองต้องจำดีๆเผื่อช้อยหลอกไปเป็นรองนายกอบจ รองนายก เทศมนตรีรองนายกอบตเนี่ยก็คือไม่ใช่ตัวแทนตามความหมายของวงเล็บสามนะครับ ต่อไปนะครับวงเล็บสี่ผู้ทรงคุณวุฒิสิบสองคนประกอบด้วยบุคคลซึ่งมี ซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านบริหารราชการแผ่นดิน ด้านการพัฒนาท้องถิ่นด้านเศรษฐศาสตร์ด้านการปกครองท้องถิ่นในสาขารัฐศาสตร์หรือรัฐประศาสนศาสตร์และด้านกฎหมายทั้งนี้การสรรหาผู้ทรงคุณวุฒิให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่นายกรัฐมนตรีกำหนดนะครับ ต่อไป วรรค ที่สองหรือวรรคท้ายของมาตราหก ให้สำนัก ให้หัวหน้าสำนักงานคณะกรรมการ การกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองท้องถิ่นเป็นเลขานุการคณะกรรมการก็คือ ตำแหน่งนี้นะครับให้เป็นเลขานุการของคณะกรรมการชุดนี้ ปัจจุบันนะครับเปลี่ยนชื่อตำแหน่งนี้เป็นผู้อำนวยการ สำนักงานคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองท้องถิ่นซึ่งผู้ดำรงตำแหน่งก็คือนายอนุแย้มแสงนะครับก็คือเผื่อเขาถามตัวบุคคลก็คือตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานเปลี่ยนเป็นผู้อำนวยการนะครับเผื่อช้อยเอา ตัวบทกฎหมายเก่ามาออกนะครับท่านต้องทำเข้าใจ ถ้ามีชื่อว่าผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้ขององค์กรให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านต้องตอบข้อนี้นะครับก็คือปัจจุบันก็คือผู้ดำรงตำแหน่งก็คือนายอนุแย้มแสงนั่นเอง สรุป คณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีสามสิบหกคนดังนี้นะครับก็สรุปให้เห็นภาพ นายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีซึ่งนายกรัฐมนตรีมอบหมายเป็นประธานปัจจุบันนะครับนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวนหนึ่งคนนะครับ กรรมการโดยตำแหน่งจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้องจำนวนสิบเอ็ดคนนะครับก็ไปดูมาตราหกระบุกรรมการโดยตำแหน่งว่าตำแหน่งอะไรบ้างนะครับสิบเอ็ดคน กรรมการ ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสิบสองคนก็มาจากตัวแทน อบจสองคนก็คือนายกอบจนั่นเองสองคน เทศบาลสามคนก็คือนายกเทศมนตรีสามคน นะครับและก็อบต ห้าคนตัวแทนจากนายกอบตนั่นเอง ห้าคนกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยาสองคนนะครับ และก็มีช้อยในมาตราหกก็จะระบุว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท้องถิ่นอื่นที่มีกฎหมายจัดตั้ง ก็คือรวมในโควต้านี้นะครับก็คือยังไม่มีการจัดตั้งก็คือ มีกรุงเทพกับเมืองพัทยานั่นเองสองคนนะครับก็คือรวม ผู้ กรรมการผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สิบสอง คนนั่นเองนะครับสัดส่วนตามนี้นะครับก็ไปจำสัดส่วนนะครับอบจสองคนเทศบาลสามคนอบตสองคนไอ้อบตห้าคนและก็กรุงเทพกับเมืองพัทยาสองคนนะครับก็จำดีๆกรรมการผู้แทนผู้ทรงคุณวุฒิ ซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านการบริหารราชการแผ่นดิน ด้านการพัฒนาท้องถิ่นด้านเศรษฐศาสตร์ ด้านการปกครองส่วนท้องถิ่นสาขารัฐศาสตร์และรัฐหรือรัฐศาสนศาสตร์ และด้านกฎหมายสิบสองคนนะครับโจทย์ก็อาจจะถามว่ากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิมีความเชี่ยวชาญในด้านไหนนะครับก็ทำความเข้าใจทั้งสอง อย่างนะครับไม่ว่าจะจำนวนตัวบุคคลหรือด้านความเชี่ยวชาญก็ลองไปทำความเข้าใจในมาตราหกดูนะครับในมาตราหกของพรบกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านั่นเองนะครับดังนั้นข้อที่หกสิบห้าจึงตอบห้าคนนั่นเองตัวแทนจากอบตนะครับจำนวนห้าคน ตัวแทนจากอบตก็คือนายกอบตนั่นเองนะครับท่านต้องจำดีๆก็คือผู้บริหาร อบตก็คือนายกอบตนะครับ ถ้าช้อยมีรองนายกไม่ใช่นะครับ ช้อยอาจจะเอามาหลอกได้ท่านสามารถติดตามชมการเฉลยแนวข้อสอบ ได้สามช่องทางช่องทางที่หนึ่งนะครับสามช่องทางก็คือช่องทาง เฟซบุ๊ก ชื่อประพันธ์ เวารัมย์ช่องทางที่สองนะครับช่องทาง ยูทูบ ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์ ช่องทาง ติ๊กต๊อก นะครับช่องทางที่สาม ช่องทาง ติ๊กต๊อก ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์เช่นเดียวกันหรือภาษาอังกฤษช่องทาง ติ๊กต๊อก ก็คือแอดประพันธ์สองห้าสองสามแอดประพันธ์สองห้าสองสาม แอด พี อาร์ อี พี ยู เอ็น สองห้าสองสามนั่นเองสะดวกท่องช่องทางไหนท่านก็ไปสามารถติดตามชมได้สำหรับวันนี้เราเฉลยข้อที่หกสิบห้าไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ